สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนา มาดูนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ ระหว่างจับโดมิโนไปมาดามขอประชาสัมพันธ์นะคะ มาดามกำลังจะเปิดสอนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนออนไลน์นะคะ ในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้ละค่ะ ใครสนใจที่จะเรียนออนไลน์นะคะ ใครสะดวกเรียนวันธรรมดาแจ้งว่าเรียนวันธรรมดา ใครสะดวกเรียนเสาร์อาทิตย์แจ้งเรียนเสาร์อาทิตย์มาดามจะจับกลุ่มให้นะคะ ยังไม่แจ้งวันที่จะสอนรอให้ได้กลุ่มก่อนนะคะ ค่าเรียนมาสอบถามมาดามได้ ทาง inbox ที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวง หรือ ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนเนี่ยมาดามคิดค้นมาจากอะไร มาดามลงไพ่นะคะ ไพ่ยิปซี แล้วก็ลงดาวกำลังดาวกำลังเทวดา คู่ดาวนะคะ แล้วก็ มีทักษา มีเลขศาสตร์อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเรียนศาสตร์เดียวเหมือนคุณได้เรียนทั้ง4ศาสตร์ สามารถดูคนหายของหาย สามารถดูเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ทะเบียนรถบัตรประชาชนดูได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ตัวตนได้22เขาบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า อาจจะมีการที่คิดอยากจะทำอะไรแบบ ท้าทายความสามารถตัวเอง ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่า ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ ไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้าน มีเรื่องที่จะต้องออกสู่สังคมข้างนอกอยู่ตลอดเวลา เป็นช่วงที่มีนิสัยคล้ายเด็กสามารถเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ากับคนได้ง่าย อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าคนมองว่ารู้สึกว่าเราเหมือนเด็กคำว่าเราเหมือนเด็กในที่นี้ต้องระวังอย่างหนึ่งด้วยสำหรับชาวราศีกุมคุณจะถูกหลอกง่าย เพราะว่าคุณอาจจะคล้อยตามง่าย เชื่อคนง่าย หรือใครพูดอะไรนิดนึงปุ๊บเริ่มเขวแล้วเริ่มคล้อยตามไป เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการที่เรียกว่าหวั่นไหวไปตามอารมณ์หวั่นไหวไปตามคล้อยตามไปตามอารมณ์ที่ว่าเรารู้สึกว่า เขาพูดสงสัยจะจริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่ว่าจะโดนหลอกได้ง่าย มาดูตำแหน่งต่อมาเรื่องการเงินนะคะ การเงินได้00การเงินไม่ดีมากเลยสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง รายได้เข้ามาน้อยนิดแต่รายจ่ายของคุณเนี่ยจะหมดไปกับลูกกับหลานหมดไปกับบริวารนะคะเพราะฉะนั้นหมดไปกับเด็กอ่ะในที่นี้มันขึ้นมาว่าหมดไปกับเด็ก ในตำแหน่งตัวตนก็เป็นเด็กอาจจะใช้จ่ายอะไรที่มันหมดกับเด็กในตำแหน่งการเงินก็ใช้จ่ายหมดกับเด็กอาจจะหมดไปกับลูกกับหลานได้นะคะมันก็เลยทำให้เลือกการเงินของเราชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดขึ้นหรือรายได้เราเพียงน้อยนิดแต่รายจ่ายเราเยอะเกินไป แต่ในที่นี้ต้องระมัดระวังการเป็นหนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นบางคนต้องระมัดระวังว่า บางคนชาวราศีกุมคุณอาจจะมีลูกมีหลานแล้วลูกหลานเรียนมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปิดเทอมอยู่เนาะเพราะว่าพฤษภาข้ามมามิถุนามันยังมีค่าใช้จ่ายของค่าเทอมอยู่ค่านู่นค่านี่ค่าอะไรต่อค่าอะไรไม่รู้ จนเรากลายเป็นคนมีค่าตัวมากๆเลยนั่นแหละเพราะมาดามเองก็เจออยู่เหมือนกันนะคะตำแหน่งต่อมานะคะพันธุเพื่อนฝูงพี่น้องได้58เพื่อนฝูงพี่น้อง ในที่นี้ก็ต้องบอกว่า พึ่งพาอาศัยได้ไหมพึ่งพาอาศัยได้แต่จะต้องเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าอยู่ในเมืองไทยพึ่งพาอาศัยไม่ได้ เขาก็จะบอกว่าเขาก็ไม่มีเหมือนกันแต่ถ้าเราจะพึ่งพาได้จะต้องเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลอยู่ต่างจังหวัดอยู่ ที่ที่ไกลจากเราหรืออยู่ต่างประเทศเราถึงจะพึ่งพาได้ถ้าพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดบอกได้เลยว่าพึ่งพาไม่ได้เพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้ชิดบอกได้เลยว่าพึ่งพาไม่ได้ใครที่มีเพื่อนฝูงอยู่ต่างประเทศคุณก็อาจจะได้พึ่งเพื่อนที่ต่างประเทศอย่างมาดามไม่มีมาดามก็มีพี่น้องอยู่ต่างประเทศอ่ะถ้ามาดามเกิดราศีกุมมาดามก็พึ่งพี่น้องที่ต่างประเทศได้นะคะตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้08ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้08ก็บอกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนใช้อารมณ์ของเด็กอะใช้อารมณ์คุยกันนิสัยเหมือนเด็กด้วยกันทั้งครอบครัวก็คือ คุยแล้วไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลใช้แต่อารมณ์ใช้แต่ความรู้สึกของตัวเองบางทีก็อาจจะพูดจากันเอะอะโวยวายโผงผางแต่ถามว่ารักกันไหมคนอื่นอย่ามาแตะนะคนในครอบครัวแตะกันเองได้ทะเลาะกันเองได้แต่คนอื่นอย่ามาแตะก็ถือว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวรักกันดีอยู่เพียงแต่ว่าคุยกันเองนะ3 คำก็มีปัญหาแล้วมันเหมือนกับว่าคุยกันโดยเฉพาะ ผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายคุยด้วยกันไม่ได้เลยคุยด้วยกันเป็นปะทะคารมกันแน่ๆนะคะมันจะเป็นแบบนี้ ด้วย ถ้าถามถึงเรื่องอาคารที่อยู่อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกปักคุ้มครองดูแลคุณอยู่ให้บูชาราหูซะหน่อยนะคะให้บูชาราหูสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะไหว้ของดำ8อย่าง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีราหูที่ในบ้านเราไปไหว้กลางแจ้งก็ได้ไหว้กลางแจ้งในคืนเดือนดับคืนเดือนดับก็คือ แรม15ค่ำมันก็ไม่มีพระจันทร์มันก็แทนราหูได้นะคืนเดือนดับแล้วก็ไปในแรม15ค่ำไหว้ของดำ8อย่าง แล้วก็อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆขอพรสิ่งที่ดีๆให้ท่านน่ะ ไหว้เพื่อให้เกิดแสงสว่างนะคะไหว้เพื่อให้ชีวิตเกิดแสงสว่างไหว้เพื่อให้เรามีสติปัญญาที่จะ ทำอะไรดีๆขึ้นมา ตำแหน่งต่อมาปุตตะในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกุมมีโครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำในเดือนมิถุนายนนี้คิดที่จะลงมือทำอะไรให้รีบๆลงมือทำ เพราะว่ามันจะส่งผลให้เห็นเงินเห็นทองรายได้ของคุณณปัจจุบันนี้มันน้อยอยู่แล้วถ้ากำลังคิดจะลงมือทำอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือมีโครงการใหม่ๆของคุณอยู่ลงมือทำโปรโมทให้ โปรโมทให้มากๆโปรโมทเยอะๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้การเงินจะได้ดีหรือจะมีรายได้เข้ามาดีจากการโปรโมทในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำของแปลกใหม่ของคุณอยู่ <coughs> ขออภัยค่ะ ส่วนถ้าถามถึงเรื่อง ความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์นะจะมีคนเข้ามาจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วสามารถดูแล support ชีวิตคุณได้นะคะเป็นคนที่เข้ามารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข คุณจะรักหรือไม่รักไม่รู้แต่เขารู้ว่าเขารักเราแล้วรักแบบไม่มีเงื่อนไขมาดูแลมาคอย support คอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นต่างชาติก็ได้หรือจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะ ถ้าถามถึงเรื่องลูกถ้าลูกคนโตเขาบอกว่าลูกคนโตรักแม่ นะคะลูกคนโตรักแม่มาก ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าใครมีลูกลูกคนโตรักแม่ อ่ะ ถ้าถามถึงเรื่อง ตำแหน่งต่อมาอลินะคะถามถึงเรื่องความขัดแย้งอุปสรรคในการทำงานต่างๆถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวอุปสรรคในการทำงานต่างๆของคุณลูกน้องบริวารขี้เกียจไม่กระตือรือร้นเลยเพราะฉะนั้นงานของคุณอ่ะมันจะไม่ตรงตามเป้าหมายนัดลูกค้าไม่ได้เพราะลูกน้องขี้เกียจในที่นี้ถ้าบอกว่าถ้าลูกน้องขี้เกียจเนี่ยอย่าเก็บไว้เลย ในนี้ขึ้นมาว่าเอาแต่ใจตัวเองด้วยแล้วไม่มีเหตุผลในการที่นะเราจะต้องมานั่งคอยควบคุมหรือลงไปนะทำงานควบคุมเขาตลอดเวลามันคงเป็นไปไม่ได้เพราะเราก็จะต้องมีอย่างอื่นทำด้วย ดังนั้นถ้าเปลี่ยนลูกน้องได้ก็เปลี่ยนไปเพราะว่าลูกน้องที่มีอยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักขี้เกียจนะคะส่วน <coughs> สำหรับใครที่ ทำงานประจำอยู่เขาบอกว่าเจ้านายมองอยู่นะช่วงนี้กระตือรือร้นสักนิดนึงนะคะ อุปสรรคติดขัดในการทำงานของคุณเหมือนคุณหมดไฟ หมดไฟหมดกำลังใจมันดูท้อๆมันดูทำงานไปแบบว่าทำไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ปลุกใจตัวเองขึ้นมาให้มันมีความกระตือรือร้นแล้วมันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาอย่าไปทำอย่าไปท้อแท้อย่าไป อย่าไปเขาบอกว่าถ้าไปจมอยู่กับความท้อแท้ หรือจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนั้นก็แกล้งเราคนนี้ก็แกล้งเราเราไม่ประสบความสำเร็จ หรือมองอะไรเป็นในด้านลบไปซะหมด มันไม่มีกำลังใจ เราคิดซะว่า อุปสรรคมันคือ นี่แหละมันคือยากำลังมันคือความท้าทาย ถ้าเราข้ามมันไปได้เราคือคนเก่ง คิดแบบนี้มาดามเคยทำแบบนี้พอมาดามเจออายุ60กว่าเจอไม่รู้จะเจอยังไงละ ท้อไหมเคยท้อตอนที่เราวัยรุ่น แต่พอเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราก็คิดว่า ถ้าเราข้ามมันไปได้เราเก่งนะ ถ้าเราข้ามมันไม่ได้เนี่ย ก็เสียชาติเกิดนะก็คิดแค่อย่างเงี้ยว่าเราก็ไม่พูดให้ใครฟังนะเพราะเราก็ไม่รู้เราจะข้ามได้ป่ะเดี๋ยวเกิดข้ามไม่ได้เราก็อายเขาแต่พอเราข้ามมันไปได้อะมันภูมิใจตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นอย่าท้ออยู่นะคะพยายามข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ตำแหน่งต่อมาปัตตนินะคะความรักของคนมีคู่เขาบอกว่าช่วงนี้นะซื่อสัตย์ต่อกันไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังและก็ไม่ต้องระแวงนะคะรักกันดีซื่อสัตย์ต่อกันดีแต่คำพูดคำจาอาจจะไม่ค่อยหวานหูเท่าไหร่นะอาจจะพูดอะไรที่เป็นเชิงที่เรียกว่า ตรงเกินไปตัวเราก็พูดตรงคู่ครองเราก็พูดตรงมันก็เลยกลายเป็นว่าพูดขวานผ่าซากซะจนบางทีพูดไม่เข้าหูกันนั่นแหละต้องบอกแบบนี้เนาะตำแหน่งต่อมานะคะตำแหน่งมรณะ <coughs> อ้อเดี๋ยวก่อนมาดูเจ้านายเจ้านายเป็นคนตรงนะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เจ้านายของคุณเป็นคนตรงและพูดจาตรงไปตรงมาดังนั้นเขาจะไม่พูดอ้อมค้อมเราจะรู้สึกว่าเขาพูดแรงแต่เขาจริงจังเขาจริงใจอันไหนที่เขาไม่ชอบเขาจะบอกเลยอันไหนที่เขารู้สึกว่าดีเขาก็จะชมนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เราถูกตำหนิเราต้อง พัฒนาตัวเองแล้วนะเพราะเจ้านายเป็นคนที่ตรงไปตรงมามาก เดี๋ยวไม่งั้นไม่กระตือรือร้นจะถูกออกจากงานได้ง่ายๆนะคะตำแหน่งต่อมามรณะมาดูการพัดพรากสูญเสียการเจ็บป่วยการจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุนะคะ จะมีเกิดขึ้นไหมได้74 74ในที่นี้เขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับระบบสมองให้ระวังเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ พาร์กินสัน อัลไซเมอร์ได้หน้าลืมหลัง เกี่ยวกับเรื่องช่องปากมีกลิ่นปากปากเป็นแผลไทรอยด์ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือแม้กระทั่ง นอนไม่หลับ เครียด วิตกกังวล เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ แม้กระทั่งโรคมะเร็งใครที่มีกรรมพันธุ์นะคะถึงจะเป็นนะโรคมะเร็งต้องบอกก่อน ส่วนใครที่นอนไม่หลับ ให้ระวังว่า มันจะเป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หาย แล้วมันก็จะเป็นแบบยืดเยื้อยาวนาน ช่วงนี้เขาบอกว่าชาวราศีกุมถ้าคุณเจ็บป่วย คุณจะเจ็บป่วยแบบรักษาไม่หายหมอหาสาเหตุไม่เจอรักษากันแบบยืดเยื้อยาวนาน รักษาตามอาการนะคะ หมออาจจะมีการนัดไปเจออยู่บ่อยๆ มีการพูดคุย มีการถามถึงอาการว่าตรงไหนเป็นยังไงอะไรดีขึ้นมั่งหรือยัง จะเป็นประมาณนั้น แต่ว่ารักษาโพะเดียวให้มันหายเลยทีเดียวยังไม่ได้นะ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะ มันอาจจะรักษายาวนานสักนิดนึง สำหรับ ชาวราศีกุมให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง สายตาด้วยนะคะ สายตาทั้งข้างซ้ายและข้างขวาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า มีเกณฑ์ของการผ่าตัด นะคะ เจ็บป่วยแบบผ่าตัด อาจจะเกี่ยวกับเรื่องสายตาได้นะคะ แล้วก็ ถ้าถามถึงว่ามีผู้ใหญ่จากลาไหมมีผู้ใหญ่เจ็บป่วยแต่ยังไม่จากลายังอยู่กับเราอีกยาวนะคะ ยังอยู่กับเราอีกยาว อุบัติเหตุไม่มีนะ แต่มีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ ระวังการผ่าตัดที่อาจจะเกี่ยวกับสายตาก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับระบบสมองก็ได้ บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับระบบสมองนะ บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับระบบสายตานะคะ ตำแหน่งต่อมาสุภะ ชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมี ความเจริญรุ่งเรืองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้4-4เขาบอกว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือนในไตรมาสนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมใครที่ทำงานประจำส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงาน เองคนเดียว เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีชื่อเสียงในเดือนมิถุนายนนี้ มีผู้ใหญ่ผลักดันส่งเสริมแบบก้าวกระโดด ถ้าเราทำตัวรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ใหญ่จะส่งเสริมผลักดันเราอยากก้าวกระโดด แล้วในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมีชื่อเสียงและมีคนรู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้น มาดูในตำแหน่งงาน ตำแหน่งงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ตำแหน่งงานกัมมะได้37 37ในที่นี้เขาบอกว่า ตำแหน่งงานนะจริงๆมีความมั่นคง แต่ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น เมื่อเรายิ่งมีชื่อเสียง เรายิ่งมีวาสนาบารมี เรายิ่งมีคนรู้จักเยอะขึ้น คนในที่ทำงานเดียวกัน ถ้าเป็นงานประจำ คนในที่ทำงานเดียวกันอิจฉา มีเกณฑ์ของการถูกว่ากันแนะกันแหนหรืออาจจะมีปากเสียงกันเกิดขึ้น เพราะเราอาจจะทนแรงเสียดทานไม่ไหว ในที่นี้โดมิโนเตือนว่าอย่ามีปากเสียงกับใคร เพราะผู้ใหญ่ที่เขาผลักดันเราเขาจะไม่กล้าส่งเสริมเรา มันจะกลายเป็น เสียถึงผู้ใหญ่นะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะต้องถูกคนกลั่นแกล้งแน่นอน มีคนอิจฉาริษยาคุณแน่นอนจากการที่มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น แต่งานของคุณมีโอกาส ต้องบอกก่อนนะ งานของคุณมีโอกาสขยายเป็นวงกว้าง มีคนรู้จักกว้างมากยิ่งขึ้น อาจจะมีเครือข่ายมากยิ่งขึ้น มีคนรู้จักเยอะขึ้น แต่มีคนเกลียดไหม มีคนเกลียด มีคนอิจฉา มีคนเอาไปด่า มีคนเอาไปตำหนิ มีคน เรื่องของเขา ต้องพูดคำนี้เลยว่าเรื่องของเขา เขาจะเอาไปพูด เขาจะเอาไปด่า เขาจะเอาไปว่า ถ้าได้ยิน ก็ยิ้มใส่ มาดามนะ เคยเดินผ่านคนคนหนึ่งอิจฉาแบบชนิดที่เรียกว่าเราเดินผ่านแล้วเขากำลังคุยอยู่กับคนอื่นอะคุยเรื่องอะไรไม่รู้ เราเห็นแล้วละว่ามันกำลังคุย พอมันเหลือบมาเห็นเราเท่านั้นมันคากทุยคากทุยอย่างเงี้ย3 ที คนที่ยืนคุยอยู่ด้วยอ่ะเขาทำหน้าแบบทำหน้าไม่ถูกเลยงง แต่เรารู้ว่าเขาทำใส่เรา วันมาดามก็หันไปมองหน้าเขาแล้วมาดามก็ยิ้มแล้วมาดามก็เดินเลยไป เวลาผ่านไปเป็นปีเหมือนกันนะที่โดนเขาทำแบบนี้ปี2 ปีได้ จนกระทั่งวันหนึ่งมาดามมาเป็นมาดามณัช มาเป็นมาดามณัชคนอ่านดวงตอนแรกๆเลยอ่ะเขายังไม่รู้ว่าเรามีชื่อเสียงแค่ไหน เขาก็คากทุยอีพวกหมอดูหมอดูก็คู่กับหมอเดาหมอไม่เดามันจะเอาอะไรมาดูวะเขาก็ด่ามาดามแบบนี้ มาดามก็หันไปมองหน้าเขาแล้วก็ยิ้ม แล้วมาดามก็เดินเลยไป เสร็จแล้ว ไม่รู้ไปรู้มาจากใคร ไม่รู้รู้ได้ยังไง มีอยู่ครั้งมีอยู่ตั้งหลังจากนั้นอะครั้งที่เห็นครั้งแรกเลยคือเห็นหน้ามาดามปุ๊บก้มฟุบเลย ไม่กล้ามองหน้าแล้วรีบลุกเดินเข้าบ้านไปเลย พอเราเดินผ่านอีกก้มฟุบไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าพูดไม่ขากถุยไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ทุยทุยทุยอย่างเงี้ยก็ไม่ทำอีกเลย แปลกมาก แล้วจากนั้นมาไม่กล้าสู้หน้าไม่กล้าสู้ตาเราอีกเลยอ่ะพอรู้ว่ามาดามมีชื่อเสียง เนี่ยคนเรา ตำแหน่งหน้าที่การงานมาดามบอกแล้ว มีคนจ้องทำลายเมื่อเราดีเมื่อเราเด่น ไม่มีใครอยากเห็นเราดีเราเด่นเกินหน้าเขาหรอก เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนรักก็มีคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ อย่างที่เขาพูดมันคือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นคนชังมันต้องมีเยอะกว่าอยู่แล้ว ในเมื่อเราก็ต้องแคร์คนที่เรารัก เราไม่แคร์คนที่เกลียด อย่าเกลียดเกลียดไป คุณเกลียดฉัน ฉันไม่ได้รวยขึ้นมาหรือฉันก็ไม่ได้จนลงไป ฉันก็เท่าเดิม คุณเกลียดฉัน ทำลายชื่อเสียงฉัน คนที่เชื่อคุณก็แล้วแต่เขา เพราะเขากับเราวาสนาไม่ได้ตรงกัน เราอาจจะ ศีลไม่เสมอกัน เขาถึงเชื่อคุณศีลเขาอาจจะเสมอกับคุณ คนที่เชื่อเราก็มี คนที่รักเราเขาไปโปรโมทในด้านที่ดี เขาเชื่อเราก็มี เพราะฉะนั้นเอาเท่าที่เราได้ เพราะเรามีโอกาสเติบโตขยับขยาย ในนี้บอกแล้วว่ามีโอกาสเติบโตขยับขยาย ไม่ต้องไปแคร์ใคร ตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภ โชคลาภได้จากทะเบียนรถได้จากบ้านเลขที่ โชคลาภได้เกี่ยวกับเรื่องงาน จะมีงานเข้ามาจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะด้วย เพราะฉะนั้นถ้าได้โชคลาภเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องลาภลอยคุณจะไม่ได้นะ ต้องบอกก่อน เพราะโชคลาภเรื่องงานของคุณชัดเจนโดดเด่นมากในเดือนมิถุนายนนี้แล้วงานของคุณจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆด้วย อุปสรรคติดขัดที่จะมีเนี่ยมันก็จะหายไปให้คุณหมั่นไหว้บูชาพญานาคด้วยนะไม่ใช่ไหว้แต่ราหูอย่างเดียวคุณต้องหมั่นไหว้บูชาพญานาคด้วยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพญานาค คอยคุ้มครองคอยดูแลคุณและคอยส่งเสริมคุณอยู่ ใครที่เชื่อก็ทำใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ สุดแล้วแต่คนเชื่อ ตำแหน่งต่อมา วินาศวินาศในที่นี้หมายถึง สิ่งปิดบังซ่อนเร้นหรือการถูกแทงข้างหลังคือศัตรูลับๆหรือแม้กระทั่ง ความลำบากความเครียด คดีความความทุกข์ใจ หรือสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ได้27 27ในที่นี้เขาบอกว่า27สิ่งที่คาดหวังถ้าคุณอยากมีชื่อเสียง เขาบอกให้คุณต้องออกไปข้างนอกไปพบปะเจอผู้คนข้างนอก มันถึงจะดีถ้าคุณอยู่กับที่มันวินาศแน่นะคะคุณอยู่กับที่ไม่ได้ถามว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีแต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะมีแต่ทำอะไรคุณไม่ได้ศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีถึง2คน มีถึง2คน ถามว่าทำอะไรได้ไหมทำได้นะศัตรูเปิดเผยทำได้สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำคุณไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ถึงทำได้ก็ทำได้แค่หนสองหนแล้วก็ต้องเงียบไป ถ้าเขาจะทำอะไรคุณคุณก็อย่างที่มาดามบอกนั่นแหละคุณนิ่งเชื่อเถอะเชื่อมาดามการนิ่งแล้วยิ้มให้กับศัตรูนะ ยิ้มให้ด้วยความเวทนาทำไมเป็นแบบนี้ แล้วอ่ะเขาแพ้ภัยตัวเองไม่ใช่ยิ้มแบบ เชิดปากมองบนเบะปากไม่ใช่มาดามยิ้มให้แบบยิ้มให้อ่ะยิ้มให้จริงๆยิ้มให้ด้วยความเวทนาแล้วเขาแพ้ภัยตัวเองนะคะ ถ้ามาถามถึงเรื่องถ้ามีคดีความถ้าใครมีคดีความบอกก่อนนะว่ามันยืดเยื้อยาวนาน ถ้าไม่มีคดีความก็ถือว่าไม่มีแต่ถ้าใครมีคดีความมันจะฟ้องร้องกันหลายศาลยืดเยื้อยาวนานมากกว่าจะจบดังนั้นถ้าสามารถไปคุยประนีประนอมกันได้จบซักจบดีกว่านะคะไม่งั้นคุณยืดเยื้ออีกนานเลยทีเดียวความคาดหวังหวังเรื่องหน้าที่การงานหวังความโด่งดังหวังความที่จะ ไปได้ไกลกว่านี้มีโอกาสแน่ๆเพียงแต่คุณต้องออกไปเจอสังคมให้มากๆอย่าเก็บตัวอยู่กับที่แล้วคุณจะได้โอกาสดีๆเข้ามา สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วเห็นว่าการอ่านโดมิโนอ่านยังไงมันถึงได้ smooth ซ้อนคล้องจองกันได้แบบนี้ เรียนได้นะคะมาดามกำลังเปิดสอนเดือนกรกฎาคมนี้ทัก inbox ไปเลยค่ะ ส่วนใครสนใจเช็คดวงกับมาดาม เป็นการส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ มา ทัก inbox ไป บอกว่ามาจาก YouTube มาดามมีส่วนลดให้ 30% ค่ะ สำหรับ FC ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม FC ทั้งเก่าและใหม่ ฝากแชร์ออกไปเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ